นี่นะครับทุกคนนี่ไงยอดที่เราปั๊มเมื่อกี้นะครับขึ้นตรงนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจากสิบห้าผู้ติดตามนะครับจะมีเท่าไหร่แล้วโอเคนะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับก็พบกับผมช่อง KR ztv อีกเช่นเคยนะครับช่อง KR ztv นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับก็โอเคนะครับผมจะให้ดูก่อนนะครับนี่คือช่อง TikTok ที่ผมจะมาปั๊มในวันนี้นะครับก็ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่สิบห้าคนนะครับช่างน้อย Selected นะครับโอเคขั้นตอนแรกนะครับเข้ามาที่ TikTok ของเราก่อนเลยอันดับแรกนะครับแล้วก็คัดลอกตรงนี้นะครับตรงนี้ชื่อของเรานั่นเองนะครับคัดลอกไปนะครับทีนี้เข้าไปที่เว็บนี้โอเคนะครับเว็บนี้นะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับก็เลื่อนลงไปกดคำว่าดูเพิ่มเติมนะครับแล้วมันจะมีลิงก์นี้นะครับแล้วก็กดมานะครับมันจะมาเจอหน้านี้ทันทีนะครับหลังจากมาเจอหน้านี้ปุ๊บนะครับให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมานะเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้ทุกคนนะครับกดวางนะครับ username ของตัวเองที่คัดลอกมาเมื่อกี้นี้นะครับกดวางไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับตรงนี้กดไปนะครับแล้วก็รอนะครับตรงนี้อ้าวโอเคนะครับก็สำหรับใครที่เด้งแบบนี้นะครับก็ให้ทำใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำใหม่นะโอเคนะครับทีนี้ก็ได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครได้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ก็รอ delay นะครับรอ delay ตรงนี้แล้วก็สามารถกดเพิ่มได้อีกนะโอเคนะครับพอได้แล้วก็กดนะครับก็รอมันหมุนนะครับตรงนี้นะครับรอประมวลผลแป๊บหนึ่งครับโอเคได้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ถึงสามนาทีนะครับทุกคนก็กดโอเคไปนะครับปุ๊บจากเมื่อกี้เรามีอยู่สิบห้าผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็รอ delay นะครับรอ delay แล้วก็ปั๊มนะครับทีนี้นะครับใครอยากจะได้เพิ่มนะครับก็ทำตามข้อเสนอที่เขาให้เราดูข้างล่างนี้นะครับก็คือเราจะได้ตามนี้นะครับตามที่เราทำแต่ละ quest นะมันเป็น quest นั่นแหละอืมโอเคเดี๋ยวไปดูช่องของเราดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมขอปัดทิ้งแป๊บโอเคอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันกดไปก่อนอื่นมาดูที่กล่องข้อความกันเลยนี่นะครับทุกคนนี่ไงยอดที่เราปั๊มเมื่อกี้นะครับขึ้นตรงนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจากสิบห้าผู้ติดตามนะครับจะมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็เพิ่มแล้วนะครับ เพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเพิ่มแล้ว มันได้จริงนะทุกคน มันได้จริง ลองเอาไปทำดูนะครับ ใครที่ได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้นะครับ แล้วก็มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการทำอะไรนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ รอติดตามกันด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามเนาะ และสำหรับคนที่ติดตามมานานแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย